ททท.เปิดตัวแคมเปญฟังเสียงหัวใจเที่ยวไทยไม่รู้ลืมพร้อมพรีเซนเตอร์และภาพยนตร์โฆษณาสร้างแรงบันดาลใจออกเดินทางท่องเที่ยวพร้อมเสนอดีลสุดคุ้มกว่า 200 โรงแรมทั่วไทย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยแถลงข่าวเปิดตัวโครงการประชาสัมพันธ์สร้างกระแสการเดินทางของกลุ่มนักท่องเที่ยวศักยภาพภายใต้แคมเปญฟังเสียงหัวใจเที่ยวไทยไม่รู้ลืมโดยมีนางสาวฐาปณีเกียรติไพบูลย์ผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเป็นประธานพร้อมด้วยนายนิธิศรีแพรรองผู้ว่าการด้านสื่อสารการตลาดททท.ร่วมงานภายในงานททท.เปิดตัวพรีเซนเตอร์วูดดี้ วูดดี้ทอน โอ๊ต อัครพลสำหรับกลุ่มนักท่องเที่ยว Solo Economy และลีเดีย สรันรัตน์ แมทธิวดีนและครอบครัวสำหรับกลุ่มนักท่องเที่ยว Multi Generation พร้อมนำเสนอภาพยนตร์โฆษณาที่กำกับโดยนายจิรัตน์พงษ์ รัชรเสวีเพื่อสร้างแรงบันดาลใจและสื่อสารคุณค่าของการเดินทางท่องเที่ยวไทยรวบรวมดีลและโปรโมชั่นสุดพิเศษจากโรงแรมและรีสอร์ททั่วประเทศกว่า 200 แห่งให้นักท่องเที่ยวสบายใจสบายกระเป๋าพร้อมเติมเต็มความสุขและสัมผัสประสบการณ์การท่องเที่ยวที่ทรงคุณค่าไม่รู้ลืมเพื่อมุ่งกระตุ้นบรรยากาศการท่องเที่ยวไทยในช่วงไฮซีซั่นต่อเนื่องไปจนถึงต้นปีหน้า
ส่วนของแคมเปญล่าสุดสำหรับตลาดในประเทศเป็นการกระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยวของตลาดในประเทศที่เรียกว่าฟังเสียงหัวใจเที่ยวไทยไม่รู้ลืมนะคะคือคำคำนี้เนี่ยเราเน้นในเรื่องของการให้คุณค่ากับในส่วนของความรู้สึกหรือ emotional marketing เราต้องการให้ 4 เดือนที่เหลือ จนก่อนที่จะถึงวันปีใหม่เนี่ยเขาดาวน์เนี่ยนะคะเราต้องการให้คนไทยเดินทางออกเดินทางท่องเที่ยว เราได้ใช้ ความรู้สึกมาเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดการเดินทางโดยเราก็มีครอบครัวตัวอย่างที่ถือว่าจะเป็นครอบครัวตัวแทนของกลุ่มที่เรียกว่า Solo Economy คือกลุ่มที่เป็นกลุ่มที่มีรายได้เป็นกลุ่มที่ให้ความสำคัญกับการใช้ชีวิตให้คุณค่ากับการใช้ชีวิตนี้เราก็ได้น้องวูดดี้นะคะแล้วก็คุณโอ๊ต จะมาฟังเสียงหัวใจซึ่งกันและกันแล้วก็จะพาออกไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆอีกกลุ่มหนึ่งนะคะก็จะเป็นกลุ่ม Multi Generation หรือเป็นกลุ่มที่เดินทางท่องเที่ยวให้ความสำคัญกับครอบครัวให้ความสำคัญกับ ความสนุกสนานให้ความสำคัญกับการเดินทางก็ได้น้องลิเดียนะคะหรือกลุ่ม ดีน Family นะคะน้องลิเดียคุณแมทธิวแล้วก็น้องลูกๆอีก3ท่านนะคะซึ่ง น้องลิเดียเองเนี่ยก็ชอบเดินทางท่องเที่ยวแบบเป็นหมู่คณะแล้วก็จะมี ครอบครัวใหญ่นั้นเองเนี่ยการฟังเสียงหัวใจซึ่งกันและกันเนี่ยมันก็จะเป็นเสียงสะท้อนให้เห็นว่าแล้วสิ่งไหนที่จะทำให้แต่ละหัวใจนั้นนะมีความสุขมีความเบิกบานสิ่งที่ททท.ตอบโจทย์ก็คือว่าเราก็จะมีการนำเสนอเอาสินค้าและบริการที่ตอบโจทย์กับทุกๆเสียงหัวใจ กิจกรรมแคมเปญฟังเสียงหัวใจเที่ยวไทยไม่รู้ลืมนะคะก็จะเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้นะคะวันที่ 18 กันยายนเรามีการเปิด mini site นะคะที่เรียกว่า www เที่ยวไทยไม่รู้ลืม .com นะคะซึ่งก็จะมีแพ็กเกจท่องเที่ยวในราคาพิเศษรวมถึงกิจกรรมออนไลน์และออฟไลน์นะคะให้ชิงรางวัล รวมมูลค่ากว่า 3 ล้านบาทนะคะก็เข้าไปได้ที่เว็บไซต์เที่ยวไทยไม่รู้ลืมนะคะเดินทางท่องเที่ยวจองแพ็กเกจพิเศษได้ตั้งแต่วันที่ 18 จนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนนะคะและสามารถที่จะเดินทางได้จนถึงวันที่ 31 มีนาคม 2569 ค่ะ ก็แน่นอนนะคะว่าตอนนี้พอกระแสค่าเงินบาทเนี่ยค่อนข้างแข็งตัวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เดินทางออกไปต่างประเทศก็จะใช้จ่ายเงินได้ถูกลงนะคะเราก็ต้องการที่จะให้ magnet ของเราเนี่ยแหละค่ะทั้งสองกลุ่มเนี้ย ในการที่จะกระตุกการเดินทางท่องเที่ยวกลับเข้ามาในประเทศไทยโดยการนำเสนอแพ็กเกจสินค้าพิเศษต่างๆมากมายนะคะความคาดหวังก็คือว่าตอนนี้เองเนี่ย สถานการณ์ท่องเที่ยวในประเทศนะคะต้องบอกว่ายังดีมากๆเพราะว่าเราได้มีการกระตุ้นกิจกรรมแพ็กเกจโครงการต่างๆไม่ว่าจะเป็นเที่ยวไทยคนละครึ่งหรือแม้แต่การจัดกิจกรรมอีเวนต์ในปลายปีก็จะมีการจัดกิจกรรมอีเวนต์ต่างๆมากมายนะคะเราก็คาดหวังนะคะว่าตอนนี้เองเนี่ยตัวเลขของผู้เยี่ยมเยือนชาวไทยนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้ที่พักค้างแล้วก็เดินทางแบบทัศนศึกษาตอนนี้บวกอยู่ที่ 28% เราต้องการไม่ใช่แค่จำนวนบวกอย่างเดียวจำนวนการเดินทางอย่างเดียวแต่เราต้องการ volume ของการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวชาวไทยด้วยนะคะเพราะว่าแน่นอนว่าเราเจอปัจจัยหลายๆอย่างทำให้ จำนวนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอาจจะลดลงไปบ้างแต่ว่าเราก็จะมีรายได้จากนักท่องเที่ยวชาวไทยเนี่ยค่ะจะไปกระตุ้นให้เกิดการเสริมแกร่งของภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวในประเทศโดยรวมในปลายปีนี้ค่ะ
เราทั้งคู่เองก็เดินทางในประเทศไทยตลอดซะส่วนมากนะครับของการคบกันมาจนถึงวันนี้ก็ยังมองว่าประเทศไทยเป็นแหล่งที่เราชอบที่สุดในการไปเที่ยวไปเยี่ยมเยียน การที่ได้มีโอกาสไปเป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญเนี่ยก็มองว่าถือเป็นโอกาสแล้วกันที่เราจะได้มีโอกาสแบ่งปันให้ทุกคนเห็นว่าเราเลือกประเทศเราก่อน เราอยากให้ทุกคนได้มีโอกาส enjoy ไม่ว่าจะเป็นการ healing การหาประสบการณ์ใหม่ หรือแม้กระทั่งการร่วมเดินทางไปที่ไหนก็ได้ในบ้านเราครับ ดีใจมากครับที่ได้มีโอกาสมาอยู่ในแคมเปญนี้กับทางลิเดียแมทธิวนะครับกับทททเอง แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้มีโอกาสร่วมงานกับพี่โอ๊ตเองด้วย ก็ถือว่าเป็นการเดินทางของเรา ครั้งใหม่ที่ได้ร่วมถ่ายงานเดินทางด้วยกัน แล้วก็อยู่ในแคมเปญนี้กับทุกคนครับ ไปก็เชื่อว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าหลายคนก็ต้องนึกละช่วงปลายปีไปไหนดีไปไหนดีถ้าเกิดว่าในทวีปเนี่ยผมว่ายังไงไทยก็สบายสะดวกถึงแม้พี่กลางบอกว่าตัวเลขของค่าเงินมันอาจจะขึ้นมา แต่ว่าถ้าคุณเลือกที่ที่มันใช่เนี่ยแผนล่วงหน้าเนี่ยมันยังไงมันก็ safe กว่าหลาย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 โอกาสอีกนะครับในตอนนี้
ในส่วนของ
ค่ะก็ขอบคุณทางทททนะคะ แล้วก็ดีใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญนี้นะคะ จริงๆแล้วเป็นอะไรที่เราทำตลอด คือเราพาทั้งครอบครัวหลาย generation จริงๆแล้วอันนี้คือกลุ่มเล็กค่ะ อย่างที่บอกคือจริงๆแล้วมีถึง 20 คนที่ปกติก็จะกระเตงกันไปทั่วประเทศนะคะ แล้วก็เชื่อว่า สำหรับครอบครัวใหญ่แบบนี้เรามีลูกๆเนี่ยมันก็เป็นการสร้าง core memory ให้กับลูกๆ คือสร้างความทรงจำให้กับเขา แล้วก็ในวัยเด็กนี้คืออายุก็ต่างกัน เพราะฉะนั้นเสียงหัวใจของเขาเนี่ยที่เขาอยากจะไปไหนคือมันต่างกัน เสียงเดียกับพี่แมทก็จะต่างกัน เสียงคุณพ่อคุณแม่ของเดียหรือว่าพี่น้องทุกคนอะไรเงี้ยก็จะต่างกัน เพราะฉะนั้นก็ฟังเสียงหัวใจกันคนละที แล้วก็ไปกันแต่ละที่ไปให้ครบนะคะ <laughs> ก็เชื่อว่าบ้านของเราเนี่ยมันมีที่ให้เที่ยวเยอะมาก ทะเลภูเขามีไปเชียงใหม่ก็จะได้คนละ feel อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เรียกว่ามีครบถ้วนแล้วก็เที่ยวไทยเนี่ยก็สุขใจที่สุดแล้ว ไปก็สบายสะดวกอาหารไทยมีครบค่ะ